นาฬิกาวัดอุณหภูมินะครับ ต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ กดตรงนี้ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า นี่ อ่า สามารถเช็คอุณหภูมิได้นะครับ นี่ เช็คอุณหภูมิ เช็คความชื้น อุณหภูมิความชื้นนะครับ เห็นไหมตรงไหม บอกวันที่นะครับ เห็นไหม บอกวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค เรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาดิจิตอลที่สามารถต่อผ่าน Wi-Fi เข้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้นะครับ อ่า ตัวนี้สามารถวัดอุณหภูมิวัดความชื้นนะครับได้ แล้วบอกเป็นสถิติให้เราได้นะครับ โดยสามารถเช็คผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านแอป Smart Life นะครับ ผ่านแอป Smart Life อ่า มาดูภายในกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ตัว อ่าตัวของนาฬิกานะครับ ว่าเป็นยังไง ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีมาตรฐาน S O R O R T S นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับ เพื่อเชื่อมต่อผ่านแอปมือถือได้นะครับ ลักษณะของ Smart Life ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ นี่ เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ลักษณะมันก็จะบอกอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับ ปุ่ม Reset ปุ่ม Data ดูวันที่ได้ วันเดือนปี เช็คอุณหภูมิได้นะครับ วัดความชื้นได้ มาดูภายในตัวกล่องนะครับ ภายในตัวกล่อง การสแกน คิว อาร์ barcode ก็สามารถสแกนผ่านตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะมีทั้ง iOS และ Android นะครับ ลักษณะของนาฬิกาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่เป็น เอ เอ เอฟ เอ สาม นะครับ ใช้สามก้อน ประมาณ สี่จุดห้า โวลต์นะครับเปิดมาปุ๊บก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ นี่นะครับ ใส่ปุ๊บ อ่า มันจะมีเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งปลุกได้ด้วย เนี่ย เนี่ยนะครับ ใส่ นี่นี่ใส่อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะบอกวันเวลาเลยนะครับว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้บอกวันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีนะครับ ตรงนี้บอกสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้บอกอุณหภูมินะครับ ตรงนี้บอกอ่าความชื้นนะครับ ตรงนี้บอกเวลานะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มไฟนะครับ กดเปิด นี่เห็นไหม สีเขียวเลย เห็นไหม นี่นะครับ อ่า พอใช้ปุ๊บคุณสามารถ อ่า ผ่านดู เนี่ยแอปได้เลยนะครับว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่บ้างนะครับ นี่ Smart Light คุณมาตรงเซ็นเซอร์อุณหภูมิตรงนี้อ่า มันก็จะบอกอุณหภูมิเลยนะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กี่องศานะครับ อ่า นี่นะครับ คุณก็มันก็จะบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิยี่สิบหกองศาเห็นไหมยี่สิบหกจุดหนึ่งนะครับ อ่าห้าสิบแปด มันจะบอกสถิติด้วยว่าสถิติเนี่ย ตั้งแต่เวลากี่โมงนะครับ กี่โมงอุณหภูมิเท่าไหร่ยังไงมันจะบอกเป็นกราฟและความชื้นนะครับ ดูความชื้นได้ด้วยนะครับ ความชื้นว่าอุณหภูมิช่วงเวลานี้ความชื้นเท่าไหร่แบบนี้ครับ ก็จะบอกงี้นะครับ คุณสามารถตั้งเปิดปิดได้ smart นะครับ เซต ค่าเซตค่าตั้งเวลาได้นะครับ จะตั้งเป็นองศาหรือว่าเป็นตั้งเป็นฟาเรนไฮต์ได้หมดนะครับ ตัวนี้ อ่า เนี่ยคุณเห็นไหมนี่ นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานง่ายต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ วิธีการตั้งอ่ะมันจะบอกในไว้ในคู่มือนะครับ วิธีการตั้งจะบอกไว้ในคู่มือ ต้องใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับนี่วิธีการตั้งค่านะครับ ต้องแต่ต้องใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ในการตั้งอ่า Smart Light เนี่ยตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ นี่ อ่า ดูอุณหภูมิดูเซ็นเซอร์ได้ แสงก็ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิอ่าตัวนี้จะบอกสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เราอยู่ที่ไหนเราสามารถเช็คดูอุณหภูมิที่บ้านเราได้นะครับ เราสามารถเช็คดูอุณหภูมิที่บ้านเราได้ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมา ดูกันครับ ในการวัดอุณหภูมินะครับ ต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ กดตรงนี้ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ อ่านี่ อ่า สามารถเช็คอุณหภูมิได้นะครับ นี่ เช็คอุณหภูมิเช็คความชื้น อุณหภูมิความชื้นนะครับ เห็นไหมตรงไหมบอกวันที่นะครับ เห็นไหม บอกวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค